แกงปลาหมอนะจ๊ะ ใส่ใบมะกรูดไปค่ะ อันนี้ของยายจ้ะหนึ่งตัว เราแกงกันสามตัวนะจ๊ะทุกคน แบ่งคนละตัว แม่ตัวเราตัวยายตัว นี่จ้ะเสร็จแล้วแกงปลาหมอแกงปลาหมอ นี่นะจ๊ะเราแกงกันสามตัวสามถ้วยแบ่งกันกินยายเลือกจะเอาถ้วยไหนแกงปลา
อ๋อ
เอาถ้วยนั้นนะโอเคนี่สองถ้วยนี้ของเรากับแม่มาแล้วจ้ายายกินข้าวแล้วนะจ๊ะแกงปลาจ้านี่ใช้มือขยำข้าวกันเลยน้ำล้างมือ มะม่วงสุกก็มีแต่ไม่ให้กินนะคนนี้ มีผัดสับปะรดนะจ๊ะมีไข่ต้ม เดี๋ยวจะแกะปลาให้ยายกันเลยนะจ๊ะ เริ่มคำแรกด้วย ผัดสับปะรด เนี่ยปลาหมอเราต้องเลาะ เลาะไอ้อะไรเขาเรียกอะไรข้างๆมันเนี่ย
ครีบ
คีบเออยายบอกคีบ เลาะคีบออกก่อนนะจ๊ะ อืม แกะเนื้อบีบีให้ยายอ้าวยายก็ต้องระวังด้วยนะจ๊ะ เผื่อหนูเลือกไม่ ไม่หมด นี่จ้ะ นี่กลางฮิโดเดนี่ แกงเหยาะหน่อยยาย ยายชิ้นสับปะรดด้วย ตับหมูนี่เคี้ยวไหวไหม ลองใช้เหงือกบดหน่อยสิ มันอร่อยอ้าวกระดาษมีนี่ค่ะ
อืม กระดาษก็เปื้อนด้วยล่ะ
ไหนอะ ช่องนี้เป็นช่องสองของยายนะจ๊ะทุกคนช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะแชร์ไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ร่ำรวยกันใหญ่ใช่ไหมยายอืมยายบอกขึ้นปีใหม่ร่ำรวยกันใหญ่นะจ๊ะ ไข่ต้มให้สักครึ่งลูกนะกินให้หมดนะไข่ต้มนะยาย กินข้าวหมดแล้วนะคะทุกคนกินข้าวหลามไหม กินไหมข้าวหลาม
เอาหน่อยก็เอา
เอาหน่อยก็เอานะอืมข้าวหลาม
อืมขอบคุณมากขอบคุณโชคดีมีชัย
เอาลองกินสิ
อืมเขาอร่อยดี
อร่อยไหม
อืมข้าวเหนียวอ่อน
อร่อยนะ ข้าวเหนียวอ่อนนิ่มดีเนาะ
อืม
ยี่ป๊อกหมู่หกข้าวหลามยี่ป๊อกหมู่หกอันเนี้ย
อืม
ตลาดนัด บ้านแขก อร่อยใช่ไหมยายดอก